ต้มยำคอหมู <laughs> หร่อยสวัสดีครับเข้าครัวหร่อยเองอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับเมนูของเรานะครับ ต้มยำคอหมูหมูหมู <laughs> ฟังดูแล้วมันแปลกไหมคอหมูนี่ปกติเขาเอาไปย่างนะ อันนี้คือซื้อมาเนี่ยต้องการที่จะทำหมูหวานนะครับแต่ว่าเผอิญนะครับต้มต้มคอหมูไปเนี่ยต้มไปต้มมาแล้วนึกได้นะครับว่าอยากซดน้ำร้อนๆนะครับ ก็เลยใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไปเนี่ยอยากอยากซดน้ำนะครับไม่รู้รสชาติมันจะออกมายังไงนะครับไม่เคยไม่เคยเอาคอหมูมาทำเป็นต้มยำนะ <laughs> คือมันเป็นอะไรที่มันแปลกมากนะครับปกติเขาจะเอาไปต้มแล้วก็ เออปกติเขาจะไปย่างเนาะย่างแล้วก็กินกับน้ำจิ้มแบบแซ่บๆแจ่วแบบแซ่บๆอันนี้อันนี้เราเอามาต้มนะ นะครับ ในคลิปจะเป็นการต้มนะครับใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับแล้วก็เครื่องปรุงนี้ที่ต้มไปเนี่ยจะเป็นผงปรุงรสหมูนะครับเพิ่มความ เขาเรียกว่ากลมกล่อมนะครับเพิ่มความกลมกล่อมนะครับจากนั้นเติมพริกพริกสดลงไปนะครับ ที่ต้องใส่พริกสดนี้เพราะว่าคือจะทำเมนูแบบนี้ให้ให้เด็กกินได้ด้วยนะครับ เพิ่มความเปรี้ยวลงไปนะครับด้วยมะขามเปียกนะครับมะขามเปียกก็เป็นมะขามเปียกแบบสำเร็จรูปนะครับที่หาซื้อตามท้องตลาดนะครับตามร้านค้านะครับที่ขายนะครับไม่มีมะขามเปียกมาแกะเอง <laughs> ที่ใส่พริกเม็ดลงไปนี้ก็คือถ้าเราต้องการจะกินเผ็ดนะครับ เราก็ไปบี้ในถ้วยเอานะครับไปบี้ในถ้วยเอานะครับ เพิ่มความเผ็ดแต่เด็กเนี่ยก็จะไม่ชอบกินเผ็ดเท่าไหร่นะครับ เพิ่มความนัวด้วย จะเป็นผงชูรสนะครับหรือเรียกง่ายๆว่าผงนัวเนาะ อันนี้ใส่มากก็นัวมากใส่น้อยก็นัวน้อยนะครับ แล้วก็เติมความเค็มนิดหน่อยนะครับด้วยน้ำปลานะครับ เพิ่มความเค็มลงไปนะครับให้กับอาหารนะครับเวลากินกับข้าวร้อนๆนี่ก็จะ เอ่อมีรสชาติหน่อยเนาะ <laughs> เป็นเมนูที่แบบแบบคือ ต้องลองกินนะอันนี้คือลองทำดูนะครับปกตินี่จะทำจะทำเป็นแบบว่าหมูหวานนะคอหมูซื้อคอหมูมาเนี่ยมันเยอะๆเนี่ยเอามาทำหมูหวานเนี่ยอร่อยนะครับ แล้วแต่นะครับบางท่านเขาจะใช้เป็นหมูสามชั้นนะครับในการทำหมูหวานนะครับแต่ว่าสามชั้นนี่รู้สึกว่าราคาจะสูงเหลือเกินนะ <laughs> ก็เลยได้เป็นคอหมูมานะครับคอหมูแบบโอ้ยตอนก็ประมาณนี้นะครับแต่ถ้าทำหมูหวานอร่อยนะก็ลองเอามาทำเป็นเอ่อต้มยำดูนะครับตอนแรกว่าจะต้มนะครับแต่ว่าเวลาน้อยนะครับคือหมูหวานมันต้องใช้เวลาเคี่ยวนานนะครับ เคี่ยวให้ตัวเอ่อน้ำตาลมะพร้าวเนี่ยเข้ากันนะครับแต่ว่าเราไม่มีเวลามากขนาดนั้นนะครับคือช่วงเช้าอาจจะเร่งๆรีบๆหน่อยก็จะ ลองชิมดูครับ ใช้ได้ครับ กินกับข้าวก็ได้ แต่คนไม่ชอบกินมันก็ไม่ต้องไปไม่ต้องไปทำนะครับแต่ผมชอบกินพวกมันหมูอะไรพวกนี้ ตอนเน้นๆ อันนี้ชิมก่อนนะครับ กับข้าว อืม หร่อยเอง